อยู่หลายที่ที่แบบว่าน้องน้องมียางขายไหมพี่จะซื้อนี่แต่ยาง mountain bike ครับแต่ road bike ยังไม่มีมาเลยนะครับเนี่ยมันเป็นมันเป็นแค่แป้งเฉยๆนะครับ ไอ้นี่พันไปครับ ม้วนแล้วจับ
แล้วไอ้ตรงนี้มัน
ที่หักเพราะว่า
เช็คฟรีเลยนะครับเราเปิดคลินิก
เวลาเรากด แล้วเรากดสูบ
ท่านไปหาซื้อร้านจักรยานที่ไหนก็หาซื้อไม่ได้นะครับ
เวลาเติมเวลาเติมจุกเข็มนะครับต้องค่อยๆนะครับ
นักปั่นของเราหลายท่านก็ได้เดินทางมาถึงสนาม ท่านด้วยนะครับ เป็นทีมเวิร์กนะครับเป็นทีมเวิร์กนะครับ คนไหนที่สวยนะครับยิ่งใส่แล้วก็ยิ่งสวยขึ้นไปเรื่อยๆคนไหนยิ่งใส่นะครับ นักกีฬาที่มาเพิ่มนะครับได้รับฝากนะครับหนึ่งท่านหนึ่งตัวนะครับเดินเข้ามาเลยครับเดินเข้ามาแกะใส่เลยนะครับแกะใส่เลย แกะใส่เลยนะครับรับเสร็จแล้วแกะใส่เลยนะครับ ไม่มีขายที่ไหนนะครับแกะแล้วประกาศด้วยนะครับหนึ่งใบหนึ่งท่านรับแทนกันไปก็ได้แค่คนเดียวนะครับหนึ่งใบหนึ่งจักรใบหนึ่งท่านได้แล้วใส่เลยนะเขาเอาการเลยนะครับผู้หญิงนี่ก็สวยหมดเลยนะถ้ามาถึงแล้วถ้ายังไม่ลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนมันก็เต็มนะครับนะครับ
ไม้ร่วมมือที่ทำให้บรรยากาศนั้นเต็มไปด้วยความคึกคัก
ครับเขียนไว้อาจจะหนึ่งใบตังค์ไม่ต้องให้ผมนะครับผมไม่เอาตังค์นะครับ
ทุก
หนึ่งใบ
ท่านผู้ชมครับเก่าเก่าเก่ากับรถจักรยานโบราณ
ครับ ขอเปลี่ยนยี่สิบครับ
ที่ตกแต่งให้สวยงาม
ผมพูดเล่นนะครับ
ใช้งานได้จริง
พอได้แล้วสวมใส่เลยนะครับได้แล้วสวมใส่เลยนะครับเป็นเสื้อเลยครับหนึ่งใบหนึ่งท่านแกะใส่เลยนะครับแกะใส่เลย
เอาละครับตอนนี้
แกะใส่เลยครับ
ระวัง
ผู้ที่ร่วมกิจกรรมนะครับถ้าไม่แกะใส่เลยไปแล้วครับ
อ่ะเก็บเบอร์รหัสเบอร์รถจักรยานของท่านเอาไว้นะ
ใครไม่ได้นะครับ ใครเอ่ย
ต่อจากนั้นว่าอายุน้อยที่สุดทั้งชายและหญิง
จบได้กระติกหนึ่งใบเข้าไปประกาศหาที่ไหนไม่ได้นะครับ
ผมมีเรื่องมาให้อีกเหมือนกัน นะยังไม่พอนะผ่านมา
ผมนะครับแต่ถ้าท่านจบกิจกรรมแล้วไม่มีเสื้อถ้ามีจักรยานมานะครับที่มีจักรยานมาเท่านั้นนะครับเราถึงจะให้เสื้อนะครับ
สังเกตเห็นนะครับว่า เป็นสองพื้นที่
ถ้าไม่มีจักรยานมาเราไม่ให้เสื้อนะครับผมแจ้งไว้ก่อน ให้มีจักรยานมานะครับไม่มีจักรยานมาเราไม่ให้
ขอกราบเรียนเชิญท่านพยนต์อัศวพิชยนต์
ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ใต้ฝ่าละอองธุลีระหว่างวันที่ สามถึงห้า มีนาคม ที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ
พี่น้องชาวพิจิตรที่มาร่วมกิจกรรมจัดการแข่งขัน และพื้นที่ใกล้เคียง ได้มาร่วมกันออกกำลังกายด้วยค่าใช้จ่าย และมีการจัดตั้งสมาชิกอันเป็นสมควรแล้ว ผมขอเรียนเชิญท่านประธาน
ทานในพิธีเปิดกิจกรรมขี่จักรยานเพื่อสุขภาพเฉลิมพระเกียรติ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทางพันจัดกิจกรรม ขี่จักรยานเพื่อสุขภาพ ต้องขอชื่นชมทาง <coughs> เนื่องจากเป็นหนึ่งหนึ่งเจ็ดเพียงแต่ว่าภาพแล้วก็สามารถที่จะรองรับ ผู้ที่มาเยี่ยมเยือนได้นะมีนักกีฬานะครับรวมทั้งผู้ที่มาเยี่ยมโรงแรมนะครับแล้วก็รวมไปถึงร้านอาหารด้วยขออำนวยพรให้การจัดกิจกรรม ทั้งในวันนี้นะครับแล้วก็ในวันต่อๆไปที่จะมีขึ้นนะครับได้ประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งเอาไว้
เป็นภาพพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบครับ ในอริยบททรงจักรยานเช่นเดียวกัน กับความอบอุ่นที่ได้รับ มาที่พิจิตรนั้นต้อง ที่ทางท่านพลเอกเดชาเหมกระศรีมอบให้กับกฤษดาภัทรประสิทธิ์ครับ องค์กรครับที่ท่านเห็นอยู่บนเวทีครับจังหวัดพิจิตรของเราและในโอกาสนี้สถาบันน้ำนิเทศศาสนคุณครับ
นำแนวคิดนี้มาเผยแผ่ให้กับสังคมไทยเรา ร่วมประชุม ให้แนวคิดเป็นพื้นที่ที่มีความจังหวัดของเรารับน้ำมาจากเจ็ดจังหวัด
พี่พิษมองกล้องครับมอง สองสาม ครับมองหน้า ผมก็เลยคิดว่าต้องต้นอบจจะต้องไปทำร่วม
สี่แยกโรงพยาบาลพิจิตรครับเข้าถนนสะหลวง ไปสามแยกจากหกเลี้ยวซ้ายสนามกีฬากลางจังหวัดพิจิตร นักปั่นทุกคนจะได้รับ อายุมากที่สุดและน้อยที่สุดด้วยการบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรครับมาส่งเราตกลงกันก่อนนะครับไม่ปั่นเร็วไม่แซงรถพี่ตำรวจและ เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุแล้วจะทำให้เกิดการสูญเสียเกิดอาการบาดเจ็บจักรยานเฉลิมพระเกียรติ พื้นที่รอบบึงสีไฟ
ผ่านมาเลยครับผ่านมาเลยเข็นจักรยานผ่านมา ครับทั้งซ้ายทั้งขวาครับไปทั้งน้ำรับใบประกาศตรงนี้เลยนะครับเลี้ยวมาครับเลี้ยวได้เลยนะครับแบ่งได้ทั้งสองฝั่ง ไม่ยอม ครับชะลอความเร็วเลยครับแบ่งได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับแบ่งได้ทั้งสองทั้ง
ส่งให้ใคร
ครับไหลลงไปเลยนะไม่เบรกนะครับเบรกครับได้เลยครับมีต้นไม้ท่านปลูกอีกนะครับยังมีนะครับยังมี รับน้ำนะครับน้ำอยู่ตรงที่เต็นท์ซ่อมรถนะครับเต็นท์ที ครับขอบคุณมากนะครับค่อยๆทยอยกันเข้าไปนะครับกระติกน้ำใบประกาศนะครับน้ำเย็นอยู่ตรงคลินิกซ่อมรถนะ เป็นจุดดกติกซ่อมรถนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ติกน้ำไม่มีที่ไหนในโลกนะครับ มีที่นี่
บึงสีไฟ
เป็นการมอบรางวัลครับ ผมยืนยันนะครับว่าเป็นเด็กชายนะครับ หลายท่านยังงงงมึนมึนอึนๆนะครับสุวัฒน์ชูชาวนาน้องมาอายุน้อยที่สุดของผมครับได้แก่นี่ไม่มีใครทำลายสถิติเลยที่สุดนะครับฝ่ายชายคุณพ่อสุวิทย์ศิวะเวชกุลครับแปดสิบสองปีอายุมากที่สุดครับสุกัญญาสะทองอ่อนนำเสนอต่อสายตาสาธารณชนอ่ารอเลยครับรอเลย อ่า ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเป็นรถเก่านะครับ จากการตัดสินของนาวากาโทยินดีด้วยกับคุณปัญจาครับวันนี้กลับบ้านไม่โดนดุแล้วน้องสาวนะครับอ่าต่างมารดาเท่านั้น น้อยได้ทั้งรถสวยครับ และนะอ่าได้รับโชคนะครับกติกามีอยู่ว่านะครับมีอยู่คูปองสี่ใบนี้นะครับคูปองสี่ใบนี้จะมีรูปรถจักรยานอยู่สองคันสามเอ้าโชว์ใครได้บ้าง ว้าวผู้โชคดีกับรถจักรยาน กองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพในวันนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้